ทีนี้นะครับเรามากินข้าวด้วยกัน มีลุงพรนะครับหัวหน้าใจแอนน้องแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ ก็จ่าเชษนะครับ มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันวันนี้นะครับ ก็ผ่านบ้านๆด้วยนะครับ หลังจากที่เรา ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอเพื่อนๆของพวกเรานะครับ ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมผ่านบ้านๆนะครับ เราก็กลับจากป่า นะครับ เราก็กลับจากป่ากันมา ก็วันนี้ผ่านบ้านๆนะครับ หลังจาก ที่ ตังออกนะครับ เงินออก เงินก็เป็นเงินเบี้ยเลี้ยงเสียงไพ่ นะครับ ที่ออกวันก่อนน้องแก้วก็นะครับ เลี้ยงไก่ย่างแล้ว วันนี้ผ่านบ้านๆก็เลยนะครับ ซื้อเนื้อนะครับ จะมาทำแกงอ่อม ให้พี่น้องของเรา รับประทานหรือว่ามากินด้วยกันนะครับ ก็เพื่อนๆของเราก็ยัง ปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ บางคนก็ไม่ว่าง บางคนก็ทำงานนะครับ บางคนก็ยังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันทำ ก็วันนี้นะครับผ่านบ้านก็จะทำเมนูแกงอ่อมนะครับ นะแกงอ่อมแบบบ้านๆของเรานะครับ นานๆที นะครับ นานๆทีปีหนนะครับ ที่เราจะ ได้ รับประทานเนื้อกัน หรือว่ากินเนื้อนะครับ เพราะว่าราคาเนื้อก็แพง นะเพื่อนๆนานๆเราถึงจะได้กินที นะก็ว่างๆนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันทำ นะครับ ก็เพื่อนๆเรา คนไหนที่ยังติดภารกิจอยู่ นะครับ ก็ปฏิบัติภารกิจคนไหนว่าง ก็ มาทำกับข้าวนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นลุงพรนะครับ น้องแจ๋วนะครับพันสมไทย นะครับ ก็น้องสามารถนะครับ ที่อยู่ด้วยกันหัวหน้าใจแอนนะครับ ที่อยู่ ตรงนี้ที่กินด้วยกันประจำ นะครับ ก็ใครว่างก็สลับสับเปลี่ยนกันมาทำนะครับ วันนี้ก็ได้ เนื้อสดๆนะครับ ก็เนื้อนี้ก็ได้มาจาก นะ ที่เพื่อนๆของเรานะครับ วันนี้ไปซื้อกับข้าวพอดี นะครับ ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเพื่อมาทำกับข้าวให้พวกเรากินนะครับผ่านบ้านๆก็เลยฝาก นะครับ ฝากตังค์เขาซื้อเนื้อมาทำกิน นะครับ ก็เป็นเจ้าภาพ ให้เพื่อนๆพี่น้องของเราหน่อยนะครับ ก็กินด้วยกันหลายคนนะครับ เดี๋ยวก็พวกที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ หลังจากที่พาบ้านๆทำเสร็จ ก็มากินด้วยกันนะครับ กินด้วยกันเป็นครัวเล็กๆนะครับ เป็น ครัว ที่ห้องลุงพรนะครับ ครัวที่ห้องลุงพรก็เป็นครัวเล็กๆเราทำกินกันเองนะครับอุปกรณ์ต่างๆเราก็หามาเอง นะครับไม่เกี่ยวกับ ของ โรงครัวใหญ่นะครับเราเป็น ครัวเล็กๆครัวส่วนตัวนะครับ ซึ่งบางทีอาหารนะครับ ที่เขาทำ เราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับถ้าเราทำกินกันเอง นี่เพราะว่าเรามา อยู่ต่างคนก็ต่างพื้นที่นะครับ ต่างคนก็อยู่ต่างถิ่นนะครับจะเอาจะให้ถูกใจทุกท่านก็ไม่ได้นะครับ จะทำให้แต่ นะครับท่านหนึ่งท่านใดรับประทานให้ถูกใจก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาทำกินเองนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่บ้านเราก็ทำกินเองนะครับอันนี้วันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูแกงอ่อม นะแกงอ่อมเนื้อ เราก็จะมีเนื้อนะครับที่เราซื้อมาแล้วก็ นี่นะครับ ถุงน้ำ ขี้เพี้ยนะครับขี้เพี้ยเราจะใส่ขี้เพี้ยด้วยนะครับเป็นขี้เพี้ยขี้เพี้ยวัวนะครับ ที่เราได้มากลิ่นหอมแล้วก็ดีนะครับ นี่อันนี้ดีวัวเราก็ซื้อมานะครับแต่ว่าเรา ดีวัวเราซื้อมานะเราซื้อมาเสร็จเราก็มาผสมน้ำปลาไว้นะครับเก็บกินได้นานนะครับ แต่แถวนี้ไม่แพงนะครับ ดีวัวเขาขายพวงละห้าสิบบาทเองนะ พวงใหญ่ พวงไม่แพงนะครับ ซื้อทานได้นะครับดีวัวก็ไม่แพงนะครับแถวนี้เพราะว่าคนในพื้นที่เขาไม่กินนะครับดีวัวเขาไม่กินเขากินแต่เนื้อนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็มากองไว้ เดี๋ยวค่อยว่าจะทำเมนูอะไรนะครับหั่นเป็นชิ้นบางๆบางๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่น้องเรายังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาช่วยนะครับเดี๋ยวน้องเก๋วก็มาช่วยพรานบ้านๆ เพราะว่าน้องเก๋วยังปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ ลุงพรก็ยังปฏิบัติภารกิจไม่ว่างนะครับ ส่วนส่วน ชุดไอสิงหัวหน้าวันก็ยังปฏิบัติภารกิจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอเย็นๆนะครับ ห้าหกโมงเย็นหกโมงเย็นก็จะมารวมกันนะครับอาบน้ำมากินข้าว นะครับ โอ้ฝูงบินต่ำทำไมเยอะแท้ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> หอมมากนะครับ แต่ก็นานๆทีนะครับ ผ่านบ้านก็จะได้ลงคลิป ทำกับข้าวสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ส่วนมากเราจะปฏิบัติภารกิจ สัดส่วนเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับถ้าไม่ว่างถ้าเราไม่ได้เข้ามาข้างในนะครับ ถ้าเรามาข้างในเราถึงจะได้มาทำกับข้าวกินกันเองนะครับ เห็นไหม ก็จะหั่นเป็นชิ้นนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี่แหละ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก็จะมีข้าวเหนียวด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวเพราะว่า ข้าวเหนียวเราก็แช่ แล้วก็ ข้าวเหนียวเราก็รวมตังกันซื้อนะครับ รวมตังกันซื้อกินด้วยกันเพราะว่า เพื่อนๆเขา ส่วนมากเขากินแต่ข้าวสวยกันนะครับกินข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้ากัน นะครับ ส่วนพวกผมนะครับที่มาจาก <laughs> อีสานนะครับอีสานบ้านเรา อีสานบ้านเฮา <laughs> ก็ส่วนมากเคยกินแต่ข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าเราเคยกินข้าวเหนียวแล้วเพราะว่าเราเคยทำงาน ที่บ้านนะครับกินแต่ข้าวเหนียวมาที่นี่ก็เลย ต้องกินข้าวเหนียวนะครับโอ้แมงวันเยอะจริงๆนะ เพื่อนเดี๋ยวขออนุญาต ก็นั่นแหละครับทำไมเหตุผลเราถึงชอบกินข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าที่บ้าน ของพาบ้านๆ ก็ทำแต่นากินแต่ข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าเราใช้แรงงานทั้งวันทำงานกันทั้งวันนะครับถ้ากลับบ้านนี่พานบ้านไม่ค่อยได้พักนะครับเยอะงานที่บ้านทำไร่ทำนานะครับไม่ว่าง แต่ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวโชว์ฝีมือ นะครับ ก็นานๆทีนะครับได้มา เข้าครัวสักทีหนึ่ง นะ ส่วนมากกินแต่ฝีมือพ่อครัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวชิมฝีมือตัวเองมั่งนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ แกงอ่อมแกงอ่อมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ วิธีทำเดี๋ยวให้พรานบ้านหั่นเนื้อเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราหั่นเนื้อเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีทำทีนี้นะครับว่าอุปกรณ์ของเราจะมีอะไรบ้างที่เราจะใส่นะครับ ที่เราจะใส่ที่เราจะทำกินกันวันนี้นะครับที่เราจะทำกินก็รอเพื่อนๆนะครับ ทำรอเพื่อนๆพี่น้องของเรานะเพราะบางคนก็ยังปฏิบัติภารกิจอยู่ บางคนก็ไม่ว่างนะครับ หันคุยเล่นๆเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมีคนมานะครับ <laughs> ทยอยทยอยนะครับคนไหนว่างบางคนก็ ว่างก็ไปอาบนงอาบน้ำนะครับ อาบแต่หัววันหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่นะครับพื้นที่เสี่ยงตลอดนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะผ่านบ้านๆมาอยู่ใหม่ๆนะครับ ผ่านบ้านมาอยู่ใหม่ๆตั้งแต่ปีห้าสามที่บ้านที่ผ่านบ้านๆเข้ามานะครับมาเป็นทหารเมื่อก่อนจะเป็นอยู่ชุดเล็กๆนะครับอยู่คนไม่เยอะ อยู่ประมาณ สิบกว่าคนไม่เกินยี่สิบคนนะครับแต่ละฐานแล้วลาอีกนะครับเขาก็จะ จัดลอกลาแล้วก็ลากลับบ้านเหลือ สิบกว่าคนนะครับเหลืออยู่ไม่เยอะนะเมื่อก่อนนะครับ ช่วงมาใหม่ๆช่วงเหตุการณ์ยังรุนแรงนะครับผ่านบ้านๆลงมาอยู่ใหม่ๆตั้งแต่ปีห้าสามนะครับก็ถือว่าเหตุการณ์ยังรุนแรงนะครับ เมื่อก่อนมาก็คือ ก็จะประมาณว่านะครับ ก่อนหกโมงเย็นนะครับก่อนหกโมงเย็นของทุกวันนะครับเราต้องรีบไปอาบน้ำก่อนนะครับเขาให้อาบน้ำกินข้าวอะไรเสร็จ อย่าให้เกินหกโมงเย็นนะครับต้องรีบเข้าแนวเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าช่วงรุนแรงอยู่เหตุการณ์ยังรุนแรงอยู่นะครับเพราะเราเป็น ชุดพัฒนาสันตินะครับคนไม่เยอะนะครับอยู่กันไม่เยอะ ก่อนหกโมงเย็นต้องอาบน้ำให้เสร็จนะครับแล้วก็ไปนั่งเข้าแนวนะครับเข้าแนวจนถึงสองทุ่มก็คือนั่ง ตาม แนวตามแนวที่มีกระสอบมีบังเกอร์อยู่นะครับเราก็ต้องไปนั่ง ไปนั่งเพื่อเข้าแนวระวังป้องกันนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์เมื่อก่อนรุนแรงมากนะครับ ช่วงพรานบ้านๆลงมาใหม่ๆนะครับ อันตรายก็เลยเขาออกกฎเลยนะครับ ก่อนหกโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นนี้ต้องคือไปกินข้าวอาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อย หลังจากนั้นห้ามทำภารกิจทุกอย่างนะครับก็คือเข้าแนวอย่างเดียวนั่งเงียบนะครับนั่งเล่นนั่งคุยกันกับเพื่อนนั่นแหละครับ นั่งอยู่กับเพื่อนสองสามคนเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตามแนวนะครับเพื่อระวังป้องกันฐานของเรา เพื่อกลัวฝ่ายตรงข้าม นะครับ ผู้ไม่หวังดีนะครับอาจจะมาก่อเหตุได้เมื่อก่อนนะครับเพราะว่าคนไม่เยอะ คนอยู่แค่ สิบกว่าคนนะครับเมื่อก่อนอยู่ไม่เยอะเพราะว่าเราแยก กันเยอะนะครับเป็นชุดๆแยกเป็นชุดเป็นชุดไปคนไม่เยอะ เมื่อก่อนนะครับช่วงพรานบ้านมาลงใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพรานบ้านขออนุญาตนะครับเดี๋ยว หั่นให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการปรุงนะครับการทำ แกงเนื้ออ่อม แกงอ่อมเนื้อนะครับ ของสูตรสูตรเป็นสูตรของอีสานบ้านเรานะครับผมมาเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ดูเพื่อนๆข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆร้อนๆร้อนๆใหม่ๆขาวๆ
โอ้โห
ทีเด็ดเลย
กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ
น้องชาย แจ๋วเลย
เอายกเลยได้
ครับ เรียบร้อย
ร้อนๆเลยครับ บุ้ม
วันนี้เดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆนะครับ ข้าวสวยๆ อันนี้นะครับก็เป็นข้าวสวยนึ่งใหม่ๆ นะครับสำหรับวิธีการนึ่งข้าวเหนียว ก็มีวิธีง่ายๆนะครับเราเอาข้าวเหนียวไปแช่ แช่น้ำไว้สัก สองสามชั่วโมงนะครับ พอแช่ เราแกะเม็ดดูว่ามันอ่อนแล้วเราก็เอามาใส่หม้อนึ่งข้าวนะครับมาใส่ที่นึ่งข้าวแล้วก็เอาน้ำใส่หม้อนะครับเอาน้ำใส่หม้อนิดนึงนะครับประมาณ ข้อครึ่งนะครับ ประมาณข้อครึ่งนะครับ ใส่น้ำข้อครึ่งแล้วก็เราเอาใส่ นะครับ ที่นึ่งข้าวแล้วก็เอามาตั้ง จุดแก๊สนะครับ ให้เดือดๆและนะและเขาก็จะสุกเองนะครับ โดยอัตโนมัติเพราะเราเราใช้อายน้ำเพื่อเป็นความร้อนเพื่อให้ทำให้เม็ดข้าวสารสุกนะครับ ก็จะได้ข้าวเหนียวร้อนๆแบบนี้สดๆใหม่ๆหอม ขาวเอาชิมดู เออแจ๋วอร่อยหวานนะครับ
หวานเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวร้อน
ได้อยู่
ๆมาทีนี้นะครับ เรามากินข้าวด้วยกัน มีลุงพรนะครับหัวหน้าใจแอนน้องแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ ก็จ่าเชษนะครับ มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันวันนี้นะครับ ก็ผ่านบ้านๆด้วยนะครับ หลังจากที่เรา ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอเพื่อนๆของพวกเรานะครับที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้
อะไรอ่ะ ใช่ไหม
กินด้วยกันนะครับ ก็รอปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมากินทีหลังครับผมวันนี้ นะครับ เดี๋ยวผ่านบ้านขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนครับผม
ดีบ้าอะไรยังไม่ขา
ถุงดี
เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ห่วง